สวัสดีครับผมผมร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอกครับวันนี้ก็มาซ่อม body นะครับเป็น งาน body อีกตัวหนึ่งครับของคุณลูกค้านะผมที่มาพร้อมกันนะครับก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยครับผม Dell Inspiron นะครับผม ก็มาในการขาจอเหมือนกันครับผมรุ่นนี้ก็ขาจอแตก เหมือนเครื่องเมื่อวานเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีซ่อมไปแล้วเครื่องหนึ่งก็ที่เป็นอาการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม ไปดูวิธีประกอบแล้วก็ test กันเลยครับว่า หลังจากซ่อมเสร็จเนี่ยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับแข็งแรง ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับก็นี่ก็มีภาพให้ดูก่อนจะซ่อมนะครับก็จะมีหลุดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ หลุดออกมาเลยนะครับผมฝั่งนี้แล้วก็จะมีฝั่งของ body board ก็มีแตกจุดหนึ่งนะครับผมก็สั่ง ใส่ม็อต น็อตอุดทองเหลืองไว้เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนี่หลุดมาเป็นชิ้นเลยนะครับก็ซ่อมได้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง body แตก ขาจอไม่สามารถทำงานได้ปกติก็มาทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับผมถ้าเป็นส่วนของ body นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูประกอบ test กันเลยครับว่าใช้ได้ปกติเปล่าครับ ส่วนของกาวที่ใช้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นของรุ่นนี้นะครับก็คือสามารถใช้งานได้ดีนะครับเป็นกาวสองสีผสมกันนิดนึงนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับผมถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะ ปิด body กลับไปไม่ได้นะครับต้องใส่ทีละปริมาณเท่าเดิมนะครับผม ใส่เยอะล้นมากก็จะ ติด body กลับไปไม่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับข้อดีที่เราถ้าเราใส่กาวเยอะไปตรงนี้มันจะไม่สนิทนะครับผมจะเพเยอะขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ขอบจอนะครับกดลงไปนะครับอย่ากดแรงนะครับผมก็อาจจะ กดพลาดแล้วอาจจะทำให้จอมีปัญหาได้นะครับผมค่อยๆกด แล้วก็โหลดดูนะครับว่าปิดสนิทหรือยังนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็สนิทหมดเรียบร้อยครับใช้งานได้ครับเดี๋ยวลองดูประกอบกันเลยครับ ลา โอเคครับอันนี้ก็ใส่ขาจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปใส่ ส่วนของแพจอกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมใส่โค้ดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ไป test ตัว body กันเลยนะครับผมที่ซ่อมมาว่าแข็งแรงพอไหมครับ โอเคครับผม อันนี้นะครับผมหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเป็นซ่อม body นะครับก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลอง test กันเลยครับผม อ่า โอเค ครับผม ก็ปิดได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีรอยแตกแล้วนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องบอดี้แตกก็มาทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับผมก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมดสิบสาขาแล้วนะครับผมเป็นสาขาเทอมินอลอโศกเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระนะผมแล้วก็มีสาขายูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าววัชรพลนะครับผมแล้วก็เมกะบางนานะครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่จะอยู่ประเวศนะครับผมไมฟิลบางนานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสะดวกก็ ไว้ใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ